ทุกคนดูวิวครับโคตรสวย อ้าว บ้านบัง
โอ้พระโคตรใหญ่ โอ้ย
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดครับ ของพระห้าองค์ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Poom Story นะครับ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ
โอ้
มาใครครับ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ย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 ทำไมหน้าคุณไม่สดชื่นเลยครับ อืม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มาที่นี่นะครับ
และ
สวยมากๆเลยนะฮะ ก็วัดนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ <laughs> ทางนี่แบบโคตรชัน
โอ้ย
นี่ทางวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ก็ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับ เราก็จะไปด้านหน้านะครับ
โอ้
ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูในวัดกันเลยดีกว่านะครับ ดูดิครับทุกคน โอ้ย โอ้โห โคตรสวย
โอ้พระโคตรใหญ่ โอ้ย โอ้ โอ้มันใหญ่จังวะ
ประวัติของวัดนี้นะครับเขาบอกว่าชื่อเต็มก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว พระอารามหลวงนะครับ ก็ประวัติก็คือก่อตั้งปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับ โอ้ผมยังไม่เกิดเลย นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ ก็เราบอกว่าต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพุทธศาสนา ปัจจุบันได้การยกฐานะเป็นวัดอารามหลวงชั้นตรีชั้นสามัญ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบวัดกันดีกว่านะนี่นะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขา ตรงนี้จะเป็นลูกตุ้มมันใหญ่ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันนะเฮ้ย เหมือนตรงนี้ เป็นจุดชมวิวเหมือนกัน ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำพุนะครับ โอ้ย รอบๆคือเป็นภูเขาหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยมากๆครับ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเข้าไปในตัววัดแล้วนะครับ โอ้ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าองค์นะครับ ไล่มาตั้งแต่องค์เล็กไปถึงองค์ใหญ่ ก็สวยจัดๆเลย ถือว่าเป็นประติมากรรมที่สวยมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของพระห้าองค์นะครับ จะเห็นได้ว่าวิวสวยจัดทุกมุมเลยครับ นี่ก็เป็นหินมีรูนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างวัดนะครับ จะเห็นได้ว่ายังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ของพระห้าองค์ นี่นะครับ ก็จะเห็นอย่างใกล้ชิดเลย วิวก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นพระครับ ก็สวัสดีครับ แอร์เย็น โอ้โห จะเป็นพระธาตุซ่อนแก้ว นี่ก็จะเป็นจุดที่สองที่เราจะเดินเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะครับ ก็สวยจัดเลย ก็ขึ้นมาสุดแล้วข้างในก็จะประมาณนี้นะครับมีพระนะครับ แล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ ฮะ อุ้ยตรงนี้ มีดาบอันใหญ่อะโอ้มีดาบใหญ่มากๆครับ นี่ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นประติมากรรมนะครับ ลูกแก้วก็ทั้งหมดของวัดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่เที่ยวต่อไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นที่เที่ยวจุดที่สองนะครับ นี่ ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ เป็นที่เดินบนกระจกนะครับ นู่นตรงนู่นเออลอดท้องช้าง ภูทับเบิก ครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นชิงช้านะครับ ก็วิวที่นี่ถือว่าสวยนะครับ นี่ครับตรงจุดนี้ สกายวอล์ก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ แล้วจะถ่ายให้ดู ว่าตรงนั้นมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ ชิวๆ เออ พูดแล้ว
เออกลัวมากเลย
ก็ชิวๆนะครับผม
พ่อมีอีกแล้วนี่ พ่อมีอีกแล้วนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็ก ก็
เบบี้จิมาย้อนแม่เบบี้
โอ้ยดูตรงนู้นวิวยังสวย ก็ลงมาแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผม ไม่ค่อยกลัวความสูง <laughs> ก็ที่นี่ถือว่าดีเลยนะครับ ก็ได้มาชมวิวนะครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปนะครับ ดูวิวรอบๆนะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ฝูงแกะ เดี๋ยวเราพาไปดูแกะใกล้ๆกันนะครับ นี่ใกล้ใกล้ชิด
ดึงสักคน
เจ๊บอก
ไอตัวนี้ชอบขวิดเนี่ย
ใช่เหรอ
ระวังด้วยแม่งขวิดทุกตัว
โอเคนะครับ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ่ายมาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม